ตอนนี้เราอยู่ที่ฮานไม่ใช่ฮานอย <laughs> ติดฮานอย
ซาปามาถึงแล้ว
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ซาปาแล้วนะครับ เราจองโรงแรมไว้ไม่ไกลมาก มาถึงโรงแรมเราแล้ว
มาถึงแล้วค่ะซาปา
เดี๋ยวพาไปดูห้อง
ไป411โอ้ sorry
โอเค <laughs> กาเมิน
เกือบรีบหนีบแล้วจ้า ไปจ้า จะพาไปดูห้องพักของเรานะคะ
นี่เดี๋ยว
ห้อง 411
ออกจากอันนี้ไป อุ้ย
ใจเต้นตุ๊ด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 
ได้ออกกำลังกาย
มาค่ะ จะพาไปดูห้องพักของเราค่ะ เป็นที่พักที่ซาปานะคะ 411
เลย
โอ้ยอยู่นี่
<laughs> พามาดูห้องกัน
มาค่ะ เอาเปิดไฟเชียว
เปิด <laughs> เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อน
นี่ ห้องกว้างห้องกว้าง
ห้องกว้าง โอ้ย
อุ้ยนอนได้3 คนเลยลุงฉันจองเตียงนี้
อ๋อมันเป็นห้องแบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
จองเตียงนี้นะ เธอนอนเตียงนี้นะ
จริงๆผมจองมาเป็นห้องแบบเตียงเดี่ยวนะแต่เขาน่าจะอัปเกรดให้
เออ เอ
<laughs>
อ
นี่เดี๋ยววางหมวกก่อน
ดี
<laughs> ดูหมวกซะก่อน นี่หมวกแบบเวียดนาม
เปิดแอร์ก่อน
เดี๋ยวปิดห้องก่อน นี่ครับเป็นห้องพักที่ซาปานะครับ เวียดนามคืนละ800
โอ้โหถูก
ฟรีอาหารเช้า
ใช่ตกคนละ400 บาทนี่
นี่ให้ดู
ห้องนี้นอนได้3 คนเลยนะคะ
เดี๋ยวพามาดู เฮ้ย เห็นวิวด้วยเหรอ
เออ นี่
อันนี้เป็นวิวเมืองอะไรอ่ะขอดูหน่อย
นี่ไงเห็นวิวเมืองซาปา นี่ไง
อ๋อ นี่ครับ เปิดประตูก็จะเห็นวิวเมืองซาปาแบบนี้
ใช่
เรามาถึงกลางคืนนะครับ มันก็เลยเห็นวิวแบบนี้ นี่ครับ
ช่วงนี้อากาศยังไม่ค่อยหนาวนะคะ ทุกคนอากาศกำลังดีค่ะ
เย็นสบาย เย็นสบาย
ใช่ นี่เตียงนุ่มแล้วก็มีน้องหมีกอดด้วย
อันนี้เราเอามานะ <laughs> ไม่ใช่ของเขานะ
ของดาว
ไม่ใช่ของเขานะ อันนี้ไปหยอดอะไรนะ หมดไปหลายบาทอยู่นะ <laughs> กว่าจะได้มาเนี่ย
มีผู้ นี่
อันนี้โรงแรมของเราชื่อฟรีเซียโฮเทลนะครับ
ฟรีเซียโฮเทลนะคะ
อยู่ที่เมืองซาปาประเทศเวียดนาม
นี่
อันนี้เป็นบรรยากาศในห้องพัก เดี๋ยวพาไปดูรอบๆหน่อยมีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะเป็นเฮ้ยมีมุมให้นั่งตรงนี้ด้วยลุง
อันนี้เป็นมุมนั่งจิบกาแฟนั่งอ่านหนังสือพิมพ์
นี่ นั่งเบิ่งวิวจังสีนี่ เออ
ใครจะมานั่งดูวิวแบบนี้วะเรา <laughs> เดี๋ยวผมลองเปิดไฟตรงนี้หน่อย ไฟหัวเตียงติดป่ะ เฮ้ย เอาคือดับ <laughs> เอาเดี๋ยว โอเคติด <laughs> ต้องขยับมาหน่อยนึง อันนี้เป็นทีวี มีการต้มน้ำร้อน
เฮ้ยมีมุมแต่งตัวของฉันด้วย นี่
เฮ้ย
เอ้ยมุมแต่งตัว
เบิดมือละมองนี้บ่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง
ดูกระจกเขาเก๋มากเลยอ่ะนี่เขาเป็นทรงแบบนี้สวย
เฮ้ย เราเปิดแอร์หรือยังอะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมาดูตรงนี้
นี่
เฮ้ย มีตู้เย็น
มีตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็นด้วย เฮ้ยดาวเอาโค้กเราแช่ก่อนเลย เอาโค้กเราแช่ก่อนเลย มาแบบเมื่อยๆห่อนๆเท่าที่ได้กิน ทุกคนว่าคุ้มไหม ลองดูนะครับเนี่ย ห้องนี้ ราคา 800 บาท 800 บาท แล้วก็ฟรีอาหารเช้าด้วย นี่ครับ มีทุกอย่าง มีตู้เย็น มีทีวี มีกาต้มน้ำร้อน เฮ้ย
ป้ามีหอดตู้เซฟคุณนะ
มีตู้เซฟด้วย นี่
คุณ นี่ แต่ว่ามีเงินใส่
เดี๋ยว <laughs> คืออารมณ์แบบดีใจว่ามีตู้เซฟ
เออ
แต่ไม่มีเงินใส่ <laughs> เออ นี่ใครจะใช้ก็ต้องมีเงิน มีของมีค่าใส่นะ เออ
ตู้เสื้อผ้า
เราดูตู้เสื้อผ้า เฮ้ย ใหญ่มาก
เฮ้ยมีเสือคุ้มไหนั่ง นี่
เออ นี่ดาวจะเป็นแบบอะไรนะ
เขาใส่คุ้มนอน
<laughs> เดี๋ยวเราดูมีอะไรอีกอ๋อ
นี่
เป็นตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยเขามีให้สามโตเลยอะลูก
เออ ก็3คนไงตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำกันหน่อย
หิวบ่
เดี๋ยว <laughs> เออ
นี่ห้องน้ำอุ้ยสะอาดมากลุง เออ
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
นี่เขาแยกฝั่งอาบน้ำแล้วก็ฝั่งนั่งชักโครกนะคะนี่
อุปกรณ์มีครบเลยดาวลองยกถาดมาหน่อยดิมีอะไรบ้าง
ป้าอุปกรณ์อาบน้ำเขา
จัดเต็มมากยกมาเลย โอ้ นี่
นี่
อุปกรณ์ครบมากแปรงสีฟงสีฟันไม่ต้อง
ป้า
เฮ้ย คุณถ้าใครลืมมา ที่นี่มีให้
โอ้ เออ มีแปรงมีหวี มีหยังครบเบิดเลยจ้ะแล้วก็
มีไดร์เป่าผมด้วยนะ
มีไดร์เป่าผมด้วย
นี่ มีไดร์เป่าผมด้วย
เออ
ดาวลองยืนตรงนี้ดิ ลองเปิดไอ้นี่หน่อย <laughs> ลองยืนตรงนี้ เออ แล้วลองเปิดหน่อย หมุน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  เออ จ๊ะเอ๋ <laughs> อุ้ย อาบน้ำแบบโคตรเซ็กซี่เลยนะอย่างเงี้ย
อุ้ยเธอ
อุ้ย เฮ้ย แล้วดูดิ เออ เฮ้ย อาบน้ำแบบ
เซ็กซี่
<laughs> เธอหลอกเพลงไปเดี๋ยวเขาเห็นพอดีนี่ เออ
Sexy lady
<laughs> โอ้ยดาว เฮ้ย ทุกคนว่าควรเปิดดีไหมควรเปิดทิ้งไว้ดีป่ะ <laughs> เออ
มาน้ำกันบ่ทอใดนี่ละมาน้ำมูนี่ละ
<laughs> มากับเพื่อนที่อย่าเปิดไว้นะ เรามองเห็นที่นอนได้ 100% เลยนะ
ฉันชอบห้องน้ำ
<laughs>
เวลาเธออาบน้ำเธอก็ต้องปิดนะ
เอาลองดิลองดิทดสอบดิ <laughs> เอ้ยอุ้ยอาบน้ำอาบน้ำ <laughs> นี่ <laughs> ร้องเพลง <laughs> เออ เฮ้ยดาวเขามีไอ้นี่ด้วยนะรองเท้าข้างนอกเนี่ย นี่
เออ
รองเท้าอุ้ยมีให้ตั้งกี่คู่เนี่ย
ฟ้าเขามีใหายแบบทั้งนี้แบบใส่ในห้องแล้วก็ใส่ข้างนอก
slipper แล้วก็ใส่ด้านนอกก็มีให้
นี่
เออ
นี่ เวลาเปลี่ยนรองเท้า
เดี๋ยวให้ดู อันนี้ดาวยาวไปขายแล้วนะ
เดี๋ยวซับไปค่ะ
<laughs> เออ
นี่
เดี๋ยวผมให้ดูตู้เย็นเขานะครับเนี่ย
สีกางเกงให้ยัง
อันนี้ไม่ได้ฟรีนะ <laughs> เดี๋ยวบอกก่อนนะ น่าจะมีน้ำฟรีแค่
สองสามขวด
นี่ 3ขวดตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยแกะเมื่อไหร่โดน <laughs> โดนเลยนะ
โอ้ยเขามีกาแฟให้นะ เขามีกาแฟให้นะ
เออ
นี่
เฮ้ยมีกาแฟให้ด้วยเหรอ กาแฟเวียดนามอะ
เออ
3 in 1 กาแฟเวียดนามนะครับเนี่ย
ชาหรือกาแฟเหรอ
น่าจะเป็นกาแฟ
ตัวนี้ก็มีชานะ นี่
เออ นี่เป็นชา
เฮ้ยชอบนะห้องนี้กว้างดีแล้วก็ชอบตรงห้องน้ำ
ราคาไม่แพงด้วยนะ 800เนี่ย <laughs> ดาว
อุ้ยเธอมันคือโปร่งใสแท้
<laughs> เราต้องอยู่ในยุคที่ต้องโปร่งใสดาว
อุ้ย กันรักอายคือกันเด้อเห็นว่าคบกันมาโดนกระเด็น
<laughs> ก็ปิดอะไรก็ได้ นี่ลองมากันได้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับถ้าใครมาเที่ยวซาปาประเทศเวียดนาม
เออ ราคาไม่แพงมากนะคะทุกคนมากับเพื่อนอุ้ยหารกันก็ตกคนละ200กว่าบาท
ใช่นี่ห้องนี้เลยเนี่ย
เออ นี่
800นะครับห้องนี้เฮ้ยผมใครคิดว่าถูกคิดว่าแพงคอมเมนต์กันได้เลยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับนี่ครับฟรีเซียโฮเทลนะครับอยู่ที่เมืองซาปา
ค่ะ ฉันจองแล้วนะอย่าแย่งฉันนะ
เตียงนุ่ม
เตียงนุ่มค่ะทุกคนเตียงนุ่ม
<laughs> สรุปให้เราตอนเตียงนี้
เออ
นี่
ฉันนอนกับหมีภู
<laughs>
ดึกๆมาต้องมาสกินนะเขานอนกับหมี่ผู้
นี <laughs> อ่ะเผื่อใครอยากมานะครับผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปอะไรนะ
เธอจะไปอาบน้ำเหรอ จะไปอาบน้ำเหรอ
เดี๋ยวจะอาบแหละต้องอาบแหละ <laughs> เดี๋ยวเราอาจจะแบบ sexy lady ตรงนั้นก็ได้นะ
โอ๊ยเขานอนมารับดอกเด้อ
<laughs> ครับเผื่อใครอยากมานะครับผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับอันนี้ชื่อโรงแรมฟรีเซียโฮเทลนะครับอ่ะ
ที่ซาปานะคะทุกคน
นี่นะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริงมาทริปไทยแลนด์รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ตั้ง
ฟินเวอร์
<laughs>